สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคา โคกระบือตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่ 18 เดือนพฤษภาคม 2568 ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นบรรยากาศช่วง เช้าฝนกระตกนะครับพี่น้องจืดแน่นะครับพี่น้องนี่ควายกับเขามาหลายนะครับพี่น้องนี่ เป็นบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปชมราคาน้ำกันนะครับพี่น้องว่าราคามื้อนี้มันสิถูก ส่ำใดนะครับพี่น้องเวียดนามเขาบ่นะครับ ครับก่อนจะเข้าไปรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำนี่เด้อครับพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ
ขายแล้วครับ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาจากตัวครับมื้อนี้
เอามาเนื้อตัวหนึงครับ
เนื้อตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้11,500
11,500นะครับ
ครับพระเจ้าให้10,000
พระเจ้าให้มัน10,000เนาะ
ครับ
ยังบ่ทันได้ขาย
แต่ว่าไม่ได้ขาย
ครับให้
ของขาดทุน
10,000ขาดทุนอยู่เนาะ
ครับผม
นะครับพี่น้อง เฮาอยากได้เท่าไหร่ครับนี่
ว่าจะเอา1,500ละครับขึ้นมาแล้วว่าได้ลูกออกก็คือ
โอ้ 11,500เนาะ
ครับผม
นะครับเอาเบิ่งตัวต่อไปครับ
เอาแม่ลูกครับผม
นี่แม่ลูกนะครับใส่ลูก
อะไรลูกไปทางใดผมลูกเนี่ย
โอ้ลูกเพิ่นอยู่ด้านหลังนะครับ
ลูกกินนมด้วยเนี่ย แม่สูง 145
แม่นี่ สูง145นะครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับผม
โอ้ลูกกำลังกินนมนะครับลูกตัวผู้ลูกที่ใดเนาะ
กินนม ลูกสามผม
ลูกที่3นะครับพี่น้อง
เปิดไว้45,000
เปิดไว้45,000 บาทนะครับพี่น้อง
ครับผม
สูง
45ครับผม
145นะครับพี่น้องเอาตัวที่สอง
หมดแล้วครับเอาว่าสามตัวครับผม
เบิร์ดเท่านี้เนาะ เอาฝากเบอร์โทรไปนะ
082
082
121
121
2295
2295
เสียนุบันทคาครับผม
เสียนุบ้านนาขาเอาครับโชคกันมานครับ อันนี้
เดี๋ยว
พ่อพันธุ์ โอ้
มาบักลามาโชว์
ลำโตน
ความรอบักลามาพี่
โชว์ความรอนะครับพี่น้อง
ฟังให้
อั
ทองคำตีนโต
นลูกพ่อใดก็พ่อ
ทองตีนโต
ทองตีนโตนะครับอายุจักเดือนแล้วเนาะนี่
ได้ขวบพอดีครับ
ได้ขวบพอดีนะครับ
ครับได้ขวบ
สูงหลายไปไหนเนาะนี่
130บวกครับ
สูง130บวกนะครับพี่น้องเบิ้ง
อัตลักษณ์มากครบเลย
โอ้ขวนสองทางเนาะ
ตาแต้มแน่น
ขวนสองทาง
หัวโหนกกระบาลหัวใหญ่
ครับ
ข้ออยู่ปวดอยู่นะ
ข้ออยู่อดปวดนะครับ
มึงด้วย มันสิเป็นข้วยยักษ์อยู่เด้
ข้อ ครับ หัวยักษ์ใหญ่เนาะ
เอ้ยข้าวมึงด้วยคนน่ะ
นะครับเบิ้ง
เล็บนี่ว่ามันข้าวเด้อว่ามันกะล่าข้าว
ครับขา ใหญ่ๆเล็บใหญ่
มื้อนี้ทำเล่บ่ผมให้
ครับ ฝนตกเนาะ
บ่ได้ปานใด ขวัญนี่ขวัญหาบเงินหาบจ้องครบขวัญตบสวงพร้อม
ครับ ครับ
ขวัญนี่ครบเลยทั้งสองข้าง
ครับ โอ้ยถ่ายหางเนาะ
ครับเบื้องหางนี่ว่ามันไม่ตัดกันพระ
หางใหญ่ๆ ครับ
หลวงพ่ออยู่วัด
ครับ เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้120,000 บาท
120,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วประเทศได้
ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศไทย นะครับขั้นใดราคานี้บ่เพราะ
แมนกันบ่ต่อ
<laughs> กันบ่ตัว
แถมมีตัวอีกดวงหนึง
แถมมีโต้อีกนะครับพี่น้อง
นี่ละของ
เอา
นี่ละที่เอามีตัวน้องเพิ่นนี่ละแถมให้
ครับ ครับว่าให้ กับ
พี่เลยมีตัวครับ
ห้อยมีดีโต้เนาะเอา
นี่
นะครับเบอร์เท่านี้บ่พ่อ
มีตัวเดียวมือนี่มีมาแขนเลย
มีตัวเดียวเนาะ ฝากเบอร์โทรไว้นะ
081
081
896
896
6893
6893
เป่าเป็นเพื่องาม
เอาครับมาเบิ่งเอาน้ำพอเบียนนะครับโชคโชคมันหมานครับ อันนี้เด็กของ
ตัวนี้
อันนี้ของไพสันพรซุ่มนี่
ตัวนี้ก็ของไปไหนไป
เบน
ของเสียนั่น
อ๋อ
แม่น
เอามาเบิ่งของเสียนั่นนะครับ
140 บวกคนละ40กว่าคนละ
พ่อเปิด อันนี้แม่ท้องบ่พ่อ
ยังบ่รู้เลยว่าตัวนี้จะผสมไป
อ๋อนะครับสูงหลายปานใดนอนนี่
ครับ 140กว่า40
140กว่าเปิดไว้
65,000ครับ
65,000นะครับพี่น้อง65,000แม่ ยังบ่ทันได้
แม่บอกแม่พัน
แม่พันธุ์เนาะนะครับบ่รู้ว่าท้องนะครับพี่น้อง
ครับ
เอาตัวนี้
ตัวนี้สาวนี่
ตัว
ลูกช้างอุดรนี่
ลูกช้างอุดรเปิดไว้
45,000 บาท
45,000 บาทนะครับพี่น้อง
ครับเลี้ยงไว้ห้อย 130
โอ้ย นะครับสูง 130สีดอกเหล้างามๆได้นี่แม่นี่
ครับ มีดอกเหล้าเลี้ยง
ครับ
แม่นั่นกล้วยเนื้อนั่นอันอ้างๆนั่นท้องคือกัน
แม่น่ะเนาะ
แม่น140อยู่ดอก
สูง140เปิดไว้
แต่ว่าราคาถูกกันนะ
เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้39
เปิดไว้39,000
ครับ
ครับ
นี่แหละตัวมันงาม
ตัวนี้งามนะครับพี่น้อง
หน้าตาดีเนี่ย
แม่สาวสวยๆเลย
เอาคู่กันเลยครับคน
คู่กับตัวผู้ก็ได้เนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรไปอีกพอ
081
081
896
896
6893
6893
พอบอกเบ้นกล้วยงาม
ครับ
ผม
โชคกันมานครับ
ครับผม
ไปเบิ่งตัวต่อไป
ซื้อแล้วบอก
เท่าไรล่ะห้อย
ซื้อเอา11
11
500พอไป
11ตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ ตัวผู้นะครับ
ไม่เอา11 500
ตัวผู้โอ้สูงจนเทิน สูงดีเอา นะครับ สูงดี ไปหา พ่ออัน สุดรอขายเบิดแล้วบ่ครับพ่อ
กล้วยลูกดอก
ขายเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ อันนี้นี่โคมแม่ลูกบ่พ่อ โคมนี่บ่ ลูกดอนเศร้าเท่าไหร่28นะครับ28,000นะครับลูกดอนตัวผู้ นะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้16จ้ะ
เปิดไว้16,000 บาทเนาะอายุได้จักเดือนแล้ว
ปีน้อยๆอะจ้ะ
ปีน้อยๆนะครับพี่น้องส่วนสูง สูงหลายไปไหนครับเนี่ย ประมาณ130อยู่เนาะ130นะครับพี่น้อง มีตัวเดียวเนาะนี่เนาะแม่สาวนะครับ
ขายแล้วเอามาสอง
อ๋อตัวนั้นขายแล้วนะครับ อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะ
064
064
201
201 5362เอาครับแม่สาวนะครับเปิดไว้ 16,000 เนาะ ครับเอาโชคๆกันมาครับ สวัสดีครับห้อย
ครับผม
อันนี้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ลูกพ่อใดเนาะ
ลูกเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องอายุได้จักเดือนแล้วเนาะ
ได้2 ปีครับ3 เดือนครับ
2 ปีกับ 3 เดือนหัวโหนกๆนะครับลำโตสูง
140ครับ
140นะครับพี่น้อง เบิ่ง แข้งขาใหญ่ๆเนาะนะครับเปิดไว้
35,000
35,000 บาทนะครับพี่น้องเอกสารครบเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
086
086
234
234
9968
9968
ห้อยหยุดครับ
ห้อยหยุดนะครับพี่น้องเอามาตัวเดียวบ่
มาตัวเดียวครับ
ครับตัวเดียวนะครับสนใจโทรเข้ามาเนาะ
ครับ
ครับเอาโชคๆกันมาครับ สิขายแล้วบ่ละห้อยนี่ ขายแล้วบ่ครับ
ขายแล้วครับ
ขายหลายไปได้นอน
ขาย50,000 กว่า
50,000 กว่านะครับ
Điền cho em đây.
50,000 กว่า ขายให้นี่บ่เวียดนาม
ครับผม
เวียดนามซื้อแล้วมันบ่
บอผมชื่อ
ผู้นี้บ่ <laughs> โอ้เวียดนามเขายังเขาอยู่เนาะเขามาจะค้นมือนี่ แม่ลูกนี่เท่าไหร่พ่อ
ซื้อน้ำเพิ่น23ครับ
23,000เนาะ
ครับผม
23,000ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ลูกตะคูดิ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง แม่นี่สูงหลายไปได้นอนนี่เนาะ
135
135ขึ้นเนาะเบิ่ง นะครับพี่น้อง แม่ยังบ่ทันผสมเนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้
083
083
28
28
25
25
267
267มาจากบ้านใดพ่อ
มันเชื่อมครับ
บ้านเทื่อมเนาะเอาแม่ลูกนะครับพี่น้องสนใจโทรเขามาหาพ่อนะครับอ่ะโชคๆกันมาครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม มาเบิ่ง สองตัวนี้นะครับ ของห้อยบ่นอนนี่เนาะ
งานครับ
อันนี้แม่ท้องบ่ครับ
ผมซื้อเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าท้องแล้ว
ท้องได้จักเดือนเนาะ
เพิ่นว่า2 เดือน
2 เดือนเนาะนี่เนาะแม่นี่เนาะท้องนะครับ สูงหลายไปได้เนาะนี่
137ครับ
137นะครับเปิดไว้
เปิดไป35ครับ
35,000 บาทราคาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
นะครับราคาต่อรองได้เบิ่งแม่ยาวๆนะครับลำตัวหัว นะครับเคยมีลูกมาไปนี่เนาะ
มีแหละครับ
มีมาแล้วเนาะนะครับพี่น้องเอาแม่นั่นเด้
แม่นั้นเปิดไว้24,500ครับ
24,500นะครับแม่ท้องคือกันบ่
ครับตัวนั้นทองครับ
ท้องคือกันเนาะ
ครับผม
ท้องได้จักเดือนเนาะ
ได้3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่านะครับสูงก็
ประมาณ130กว่า
130กว่านะครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
082ครับ
082
429
429
0341
0341เนาะ
ครับผม
ห้
ห้อยขวัญครับ
อยขวัญนะครับมาจากบ้าน
พัตตาบ้านสนามบินครับ
สนามบินนะครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอาน้ำห้อยเพิ่นนะครับสนใจโทรเข้ามานะครับเอาโชคกันมานครับ นะครับ มาเบิ่งคุ้ยบ้านๆนะครับ ห้อย เท่าไรละเปิดไว้นี่แม่ลูก
30,000กว่านี่ละ
30,000เท่าไรครับแม่ลูกตัวนี้
34,000เนาะสองสี่ตัว
34,000เนาะ34,000แม่ลูกแม่นบ่ อ่านลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ ลูกตัวเมียนะครับ ตัวนี้ 34,000แล้ว
วนอยู่นี่ละ ว้ามระวัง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 นี่ละ
โคมนี่เหรอห้อยโคมนี่เท่าไหร่นี่
สี่ตัวนี่แหละครับ
โอ้สี่ตัวนี่34,000เนาะ สี่ตัวนะครับแม่ลูกนะครับ สี่ตัว สี่ตัวนี่34,000นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับราคาควาย นะครับพี่น้องเบิ่งลูก นะครับพี่น้องเบิ่ง ลูกเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ นี่ลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง นี่ก็ลูกตัวแม่นะครับพี่น้องลูกตัวแม่ทั้งสองตัว34,000นะครับพี่น้อง34,000ราคา กล้วยตลาดนัดนะครับพี่น้องเมือง นะครับสี่ตัวนี่แม่ลูกนะครับ สองโคม
พอแล้วไอ้เก่ง
โอ้มันแม่นสองโค้งกับเจ้าบ่คนละโค้งกันบ่นั่น
ว้ายคนละอันนี้
โอ้จำผิดโตบ่นี่
ว้ายผิดตัวแล้ว
ห้อย
โอ้
ชื่อแพงเลยเจ้าบาทนี่
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยห้อย
อะไรครับ
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
080
080 161 2275มาจากบ้านไหนเนาะ น้องหานนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับพี่น้องลูกตัวแม่นะครับลูกตัวแม่ทั้ง สองตัวนะครับพี่น้องเอา ครับโชคกันมานครับ เอาห้อยบ่ได้เอามาบ่มื้อนี่
เอามาอยู่ครับยังอยู่คู่นี่
คู่นี่เป็นคุ้ยเนื้อเนาะ
ครับ
อันนี้ตัวแม่บ่นี่
ตัวแม่กับตัวผู้ยังอยู่นี่
ตัวแม่กับตัวผู้สองตัว
ครับเอามาหกขายละสี่
ยังสองตัว โอ้
ยังอยู่สอง
ได้ขายดีอยู่เนาะนะครับพี่น้อง
มันราคาเนื้อ
ราคาเนื้อนะครับตัวนี้ก็ราคาเนื้อเนาะ
แม่นครับ
เท่าไหร่ครับนี่
ราคาคู่นี้20,000ครับตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นเนาะสองตัวนี่ตัวแม่กับตัวผู้นะครับเกียร์ขี้ตม
ครับผม ครับ ตัวละหมื่น
นะครับเบิ่งเอา ตัวละ10,000 บาทนะ
ยังต่อรองได้อีกอยู่เด้เดี๋ยวนี้
งวดเนื้อยังต่อรองได้อีกเนาะนะครับพี่น้องเอา
ครับผม
ผู้มองหาอยากได้ไปเลี้ยง
ครับ
นะครับ
เป็นตาเลี้ยงอยู่ตัวนี้ก็เป็นตัวแม่
ครับตัวนี้ก็ตัวแม่เอาไปเลี้ยงไปขุนเอา
นาง
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยสัน
061
061
743
743
2214
2214
คำชะโนดบ้านดุงครับ
คำชะโนดบ้านดุงนะครับโชคกันมานครับ
ครับผม
นี่นะครับพี่น้อง
เอากล้วยไปขึ้นรถ หกล้อเลยจอดอยู่ต้นไม้
เอาอันนี้ ของห้อยบ่ครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าใดนอนนี่เนาะ
19ครับ
19แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้นอน
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้แม่สูงหลายไปได้เนาะ
สิบ่ร้อยบ่120กว่าอยู่
120กว่าเนาะนะครับเปิดไว้เท่าใดก็
19ครับ
19นะครับราคาห้องเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้นะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
088
088
624
624
8455
8455นะครับมาจากบ้านใดเนาะ
น้องหานเท่าไหร่ครับ
น้องหานนะครับพี่น้องเอาห้อยจอดนะครับพี่น้องแม่ลูกเอา
หอยจอด
สนใจโทรเข้ามาครับ โชคกันหมานครับ เอาเบิ่งคุยจอยๆแม่ลูกของพ่อบ่ครับ
ครับ
เท่าไรครับโคมนี่
17,000ครับ
17,000 บาทลูกโตแม่หรือตัวผู้
นี่ครับ
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้องลูกเพิ่นลูกที่ใดเนาะพ่อ
โอ้จักเด้อครับ
บ่รู้เนาะ
ลูกที่สามที่สี่
นะครับ ลูกที่3ที่4พุ่นละเนาะ นะครับแม่ก็จะสูง ประมาณ130นะครับพี่น้องเป็นควายบ้านๆเอาลูกทรงลูกสวยนะครับผู้มองหาราคาห้อง ไว้ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะต่อรองได้นะครับพี่น้องเบิ่ง
ครับครับ ต่อรองเลย
ต่อรองได้ นะครับ แล้วโคมนี่ละพ่อ
ครบนี่32,000
32,000นะครับแม่นี่สูง140อยู่เนาะ
ครับ
นะครับแม่นี่นะครับลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับโคมนี้นะครับพี่น้อง นี่ลูกเพิ่นนะครับ ลูกตัวผู้นะครับแม่ สูงดีอยู่นะครับ
เนี่ยมันพันเอา
จะมาไกลตีกูว่าแล้ววะ
ใช่นะครับพี่น้อง พ่อมาสองคมบ่
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
098
098
189
189
9653
9653มาจากบ้านไหนล่ะพ่อ
อันท่อนในครับ
บ้านทอนใหญ่เนาะ สองโคมนะครับพี่น้อง
บ้านโคกีด้วยก็ว่าได้ครับ
<laughs> เอา ครับ มื้อนี้เป็นบรรยากาศครึมๆฝนสิตกมาอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นแท้
เอา โชคๆกันมาครับพ่อ
ครับผม
เอาอันแม่นี่ของแม่บ่
บอกแล้วเนี่ย
อัน
แม่นครับ
โคมแม่ลูกเนาะ
พ่อแม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ลูกตัวแม่
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง ลูกโอ้ทรงลูกสวยนะครับพี่น้องลูกลำตัว ลูกสีดอกเล่าแม่อ้วนๆนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ130นี่เนาะนะครับแม่ยังบ่ทันผสมแม่นบ่ครับ
บ่แม่ยังบ่ผสม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
เปิดไว้30,000
30,000 บาทต่อรองได้อีก
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกนะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้องเอา สนใจอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับพี่น้องช่วงนี้ หญ้ากำลังโป่งหลายๆนะครับเอา มีโคมเดียวนี่บ่
นี่คมเดียวเอามาคมเดียว
ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย
092
092
365
365
1015
1015มาจากบ้าน
มาตะวันดงมะกรูด
ดงบักกูด โชว์กันมาครับพ่อ
ครับครับ
แม่ลูก
ครับครับ
แม่ลูกขายเท่าไหร่ละห้อย
ขายแต่แม่มันพอ
ขายแต่แม่มันเท่าไหร่ละ
10,000 กว่าบาท
13,000เหลือแต่ลูกบ่
ลูกมันก็ขายแล้วครับ
โอ้ลูกก็ขายแล้วนะครับลูกตัวนั้นเท่าไหร่นอนนี่นะ ลูกขาย 5,000 นี่ครับพี่น้องราคา ควายผู้น้อยนะครับราคา 5,000 แม่เนี่ย 13,000 นะครับเอา เบิ่งราคาเอานะครับพี่น้องเอาไปโอ้โทษ ไปตัวต่อไปครับพี่น้อง ห้อย เอามาจากตัวเบอร์นี่
เอามา8ตัวครับ
8 ตัวเนาะเหลือจากตัว
เดี๋ยวตัวเดียวครับผม
เหลือตัวเดียว อันนี้เพิ่นเป็นสายไดนอนนี่
ตัวนี้ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้านะครับอายุจักเดือนนอนนี่จักปีแล้วนี่
ตัวนี้ได้ลูกตัวหนึ่งครับลูกตัวที่สองในท้อง 2เดือน
โอ้ได้ลูกมาตัวหนึ่งเนาะลูกที่สองในท้องผสมได้จักเดือนแล้ว
2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับบ้อยลำโตนะครับสูงเท่าใดก็
142ครับ
142นะครับพี่น้อง ลำโตนะครับ ใหญ่ดีงามนะครับพี่น้องเปิดไว้
เปิดไว้ 45,000 บาท
45,000 บาทนะครับพี่น้อง
ครับผม
ท้องได้ยักเดือนก็
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
0801739612ครับ
ครับห้อยโย่เนาะ
ครับผม
ครับโชคโชคกันหมานครับ
ครับขอบคุณครับ
เอา ลูกละ เปิดเท่าใดนี่แม่นี่ ฮะเปิดไว้เท่าใดสิ
37,000
37,000นะครับ
ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนเนาะ
ครับผม
ท้องได้6 เดือนนะครับ 37,000
ครับผม
ลูกไส้บ่ <laughs> อันสูงหลายไปได้หรอนี่
ประมาณ140นะครับ
140นะครับ เบอร์โทรเพิ่นละใช้ลูกเพิ่นใช้เบอร์ เอาเบอร์เนาะเอาเบอร์
080
080
173
173
9612ครับ
9612มาเบิ่งเอานะครับเบิ่ง น้อยๆเบิ่งครับพี่น้อง จูง <laughs> จูงคุ้ยนะครับเบิ่งละเอาจูงดีๆเอาโอ้เป็นห้อยแต่น้อยเว้ยซื้อว่างได้ล่ะนี่ ซื้อหยัง
บ่
ฮะ
กูอยากขอกูถอยให้กูได้นะมึงบังเคียดูขันมันสิได้อีหลีกันไหน
<laughs> โอ้เก่งเถอะวะเฮา เอาไปต่อนะครับโชคๆกันหมานครับ
ก็น้ำสืบไปดู
เอา ครับคลิปนี้มีประมาณส่ำนี้เด้อครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีผู้มองหาอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ พี่น้องประจำคอกประจำฟาร์มก็มาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดนะครับ พี่น้องถ้ามาบ่ได้ก็เบิ่งช่องทางอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาหาห้อยเพิ่นนะครับ พี่น้องต่อรองเอานะครับ พี่น้องครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศนำเด้อครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ